บางทีเราเคารพในบุคคล แต่บุคคลนั้นบางทีท่านยังไม่รอบคอบพอ ธรรมะที่ท่านให้เรายังไม่รอบคอบพอ เราเอาไปภาวนาปฏิบัติก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควร พระพุทธเจ้าจะเนี่ยฟังลงไปฟังอย่างไงก็ตาม อย่าเพิ่งเชื่อทีเดียว หรือพระพุทธเจ้าได้สั่งว่าอย่าเชื่อตามตำรา คำว่าตำรากับหมายถึงว่าเรียกว่าสุตตะ สุตตะหมายถึงการได้ยินได้ฟัง อ่านหนังสือหรือฟังเทศต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็นสุตตะ สุตตะเรียกว่า ทั้งหมดเรียกว่าเป็นเรียกว่า ตำรา ตำราเกิดจากการได้ยินได้ฟัง ตำราเกิดจากอ่านหนังสือ ตำราฟังจากเทปเนี่ยเป็นตำราด้วยกันทั้งนั้น พระพุทธเจ้าว่าอย่าเชื่อตามตำรา คำนี้เราพิจารณาอย่างไร ไม่ใช่ว่าตำราที่บอกไว้ทั้งหมดจะ มีการถูกต้องทั้งหมด ผิดพลาดไปก็ได้ นี่ขอให้เราทั้งหลายว่านักภาวนาปฏิบัติมันต้องมีปัญญาความรอบรู้ความรู้รอบมีความฉลาดในตัวเอง ให้รู้จักเลือกเฟ้นในธรรมะ ว่าธรรมะบทไหนพอจะเอานำมาภาวนาปฏิบัติส่วนตัวเราก็ต้องเอา เหมือนกับประเภทยา เราไปซื้อยาในร้านตลาดต่างๆก่อนที่เราจะลงมือซื้อยาลงมาแต่ละอย่างแต่ละขนาด เราก็มาสังเกตดูว่า ยาที่เราซื้อไปเนี่ย เอาไปแก้โรคอะไรกับตัวเรา เรามีโรคอะไรส่วนตัว เราก็มาสำรวจตรวจตาดูตัวเองซะก่อนว่าเราเป็นโรคอย่างไร ปวดหัวปวดท้องปวดขา หรือโรคอะไรก็แล้วแต่ เราจะมาสังเกตตัวเองก่อนเป็นโรคอย่างนี้ เมื่อเรามาสังเกตตัวเองว่าเป็นโรคอย่างนี้จริงแล้วนั่นเราจึงไปซื้อยาประเภทนั้นมากิน ให้มันตรงกับโรคที่เราเป็น ถ้าว่าเราเป็นไข้หวัดเนี่ย เราก็จะไปซื้อยาแก้ไข้หวัดมากิน ไม่จำเป็นจะไปซื้อยาถ่ายมามากิน ไม่จำเป็นจะไปซื้อยามะเร็งมากิน ไม่จำเป็นจะไปซื้อยาแก้โรคกระเพาะมากิน พอเราไข้หวัดเอายาแก้หวัดมากินก็หาย ถ้าใช้ยาไม่ถูกกับโรคหรอกจะกินยาทั้งวันทั้งคืนหมดเงินไปตั้งหมื่นเป็นแสนก็ไม่ก็โรคก็ไม่หาย อันนี้ชั้นใด ธรรมะที่เราได้ฟังเป็นตำราทั้งหมดเนี่ย ถ้าเรามีความฉลาดในการฟังธรรมะเราก็สามารถจะว่า นิสัยเราเป็นอย่างนี้ควรจะเอาธรรมะบทนั้นมาประกอบมาภาวนาปฏิบัติ เราก็เลือกเฟ้นเอาธรรมะบทนั้นมาปฏิบัติเป็นเรื่องส่วนตัว มันก็ถูกกับว่าเราชำระ ใจตัวเองให้มีความบริสุทธิ์ได้ นี่ก็ผู้ฟังเทศน์มีความฉลาด ผู้ภาวนามีความฉลาดต้องทำกันอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์เทศไปอ่ะมีธรรมะดีทั้งนั้นแหละดีทั้งนั้น แต่ธรรมะที่ดีๆนั่นเนี่ยมันยังไม่ถูกกับนิสัยของเราเราก็เอาไว้ก่อน นางพระพุทธเจ้าได้สอนธรรมะไว้จำนวนมากกับเพราะอะไร ก็เพราะสอนให้มันถูกตามจริตของนิสัยแต่ละบุคคล เช่นทางของพระแต่ว่าธุดงค์สิบสามนั่นเองตน ทำไมจึงวางไว้สิบสามข้อก็เพราะนิสัยคนมันมันแตกต่างกันจึงได้วางกันหลายอย่าง หรือพระพุทธเจ้าได้วางว่ากรรมฐานสี่สิบอย่าง เนี่ยทำไมจึงวางถึงสี่สิบอย่าง ก็เพราะว่านิสัยคนไม่เหมือนกัน เพื่อเอาอุบายธรรมะในกรรมฐานมาปฏิบัติให้มันคนละอย่างกัน นี่แนวทางภาวนาปฏิบัติในขั้งพุทธกาลท่านทำกันอย่างนั้น ไม่เหมือนเรา เราอาจจะทำไปเรื่อยเปื่อยไป เห็นครูบาอาจารย์ว่าอันนี้ก็ดีนะธรรมะอันนี้ก็ดีนะก็ทำไปเรื่อยปฏิบัติไปเรื่อย ก็ไม่รู้ว่าธรรมะบทนั้นเป็นดีแค่ไหนถูกจริตนิสัยตัวเองหรือเปล่า นั่นคือว่าใช้งานไม่ได้ก็เหมือนกับว่าคนกินยาไม่รู้จักยาเอง เห็นเขามาประกาศขายยา ปลาปลาก็ซื้อทั้งหมด ว่ายาดีก็ดีทั้งหมดกินไปเรื่อยเปื่อยไปไม่ว่ายาอะไรต่ออะไร ไปโรคก็ไม่หาย นี่จะไหนนักภาวนาปฏิบัติทุกวันเนี่ยก็ได้บ่นกันงอมงำจะว่า ฉันก็ภาวนามานานเนี่ยเท่านั้นปีเท่านี้ปี แต่ทำไมฉันจึงไม่มี รู้แจ้งความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมสักทีหนึ่ง ไม่ก้าวหน้าแต่อย่างใด ยิ่งทำไปก็ยิ่งเสื่อมยิ่งทำไปก็ยิ่งทรุด อันนี้คือว่าเราไม่สังเกตว่าเราภาวนาเป็นอย่างไร เราเป็นนักภาวนาต้องฝึกตัวเองให้มีความฉลาด ความฉลาดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ถึงจะมีปัญญาถ้าขาดความฉลาดเป็นผู้แกนนำแล้วก็ยาก มันยากที่เป็นไปได้